สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ เนโฮเนโฮฮ่องกงผังยาวเนโฮ ค่ะมื้อนี้สาวมาลีสิพามากิน ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกับกุ้งใหญ่นะคะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วก็พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานยากหลายกับงาน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้อง สองสามมื้อแล้ว พอดีมื้อนี้ ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องไปตลาด ไปซื้อกุ้งมากินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้มันเด้พี่น้องนึ่งข้าวเหนียวพร้อม กุ้งแม่น้ำค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆ นี่ มามาพี่น้อง กินกุ้งกับ ตำบักหุ่งนะคะพี่น้องมีข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวหนึ่งเยงนะคะพี่น้องเอ๋ย แช่ไว้หลายมื้อแล้วบ่ได้นึ่ง <laughs> มันหลาย <laughs> หาเฮ็ดแต่งานค่ะพี่น้อง บางนี่งาน แขกมาดึกพี่น้องเอ้ยตีสองตีสาม เฮ็ดจนฮอดตีสองตีสาม เอาพี่น้องมามากินข้าว เดี๋ยวซิมตำบักหุ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำเสียๆ อืม อร่อยทุกตอนพี่น้อง กินข้าวห้องท้องก่อน ตำพริกสดกับพี่น้องเผ็ดจ้ะ อืม อืมเผ็ดเดียว อืมอร่อยอร่อย นี่แซ่บ คนสิอ้วนไปหนาพี่น้องกินหยังก็อร่อย เดี๋ยวลองกุ้งตัวใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก่อนพี่น้อง เอามาดิก็ชอบกินกุ้งอยู่แล้วนะคะพี่น้องแต่เห็นกุ้งตัวใหญ่อดบ่ได้ จัดไปค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ากินกุ้งหน้าหนาวกินกุ้งหน้าหนาวมันดีนะคะพี่น้องเนาะ ฮ่องกงเริ่มหนาวพี่น้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ว แต่ก็บ่ถึงกับนี่หรอกค่ะพี่น้องใส่เสื้อแขนยาวแขนยาวตัวบางๆอะ เพราะว่ามันบ่ถึงกับเย็นนะคะเดี๋ยว มาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กินบ่เบิดก็จัดการห่อไปกินที่ทำงานพี่น้อง โอ้ เด็ดแข้งเด็ดขาออกเบิดเลย มาพี่น้องชิมมึงก่อน โอ้ ซิมกุ้งเปล่าๆก่อน อืม อร่อยพี่น้อง น้ำแดงอร่อยน้ำหนัก อืม อืม มัน อืมอร่อย อืม พอดีพี่น้องสุกเลย ซื้อมากิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง กิโลหนึ่งอัน เก้าสิบเหรียญ พอดีซื้อร้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ร้อยเหรียญพี่น้องได้เก้าตัว เอามามาเนาะพี่น้อง ซื้อตัวใหญ่ๆ บอกว่าเลือกตัวใหญ่ๆเห็นยังค่ะ เนาะน้องไง ว้า โอ้ มันพี่น้องเลย ตัวที่สองพี่น้อง แต่สาวมาลีกินทุกเที่ยก็บ่เกินสี่ห้าตัวนะคะพี่น้องตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คำหนึ่งค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ กับ กับตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง อืม ตัวนี้มันแน่นอนค่ะ อืม มันแตกปุ๊ อืม อร่อย อืม อืมแดง พริกหวาน อืม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวเนื้อข้าวเหนียวนึ่งแต่เช้าแล้วพี่น้องบ่ค่อยฮ้อนแล้ว อืม เอาไป ตัวที่สามพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่มันน่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยมีแขกบุกบ่ายสามมาซั่น เออวันจันทร์พี่น้อง แขกบ่ค่อยมี หัวหน้าว่าค่อยๆมาเด้อว่าซั่นบ่ายสามโมงครึ่งบ่ายสามค่อยมีแขกว่าซั่น อามารีก็ว่าโอ้ย ท่านก็ไปค่ำๆหน่อยเดี๋ยวนี้ก็แขกบ่ค่อยมีแล้วค่ะพี่น้องคนฮ่องกงเพิ่นก็อาจ สิไปเที่ยวแหน่ไปไสแหน่จั่งซี้นะคะพี่น้อง ถ้ามีก็มีตอนรอบดึกค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปนวดทั้งต่างประเทศนะครับพี่น้องคนฮ่องกงบ่ได้ไปท่องเที่ยวหลายนะ พากันไปฮ่องกงเงียบซีรีพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนี้ มันหลายพี่น้องเอ้ยตัวนี้ จัดไปพี่น้อง อืม อืม มันเนาะ อืม อืมมันเนาะ พริกหวาน อย่างงุนมาให้มันหน่อยงุนหน่อย มันแรงงุนเขียว ใส่ไป อืม แบบ เน้นกุ้งพี่น้องเนี่ย อืม ตัวละลายพี่น้องขี้หมก <laughs> อ้าว อีซี่พี่น้อง เอามารีเอามาต้มเอานะคะพี่น้องบ่ได้หนึ่ง หนึ่งสามมารีย่านมันบ่สุกมันตัวใหญ่โพด ต้มใส่ใบมะกรูดตะไคร้พี่น้องเอ้ยหอม เอามารีเห็นกุ้งบ่ได้พี่น้องอดกินบ่ได้แล้ว เอา ไปตำส้มใส่ มา อืม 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 ครับ ว่าจะกินแต่กุ้งยำบ่อิ่มพี่น้อง ตำบักหุ่งมาใส่แหน่หั่นนะ อืม สม อืม ของจริงซื้อกิโลนึงพอดีพี่น้อง ซื้อร้อยหนึ่ง แล้วเป็นสิบบาทงานฮะก็ สี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง เก้าตัว แต่ว่าสาวมาลีซื้อมาร้อยหนึ่งพอดีเพราะว่าเพิ่นมาเอาร้อยหนึ่งบ่เหรอ พอดีสาวมาลีสิเอาไปกินที่ทำงานนำกันดูตัวนี้ไข่พี่น้อง เอาอีกตัวหนึ่งพี่น้องเบิดอยู่สี่หาตัวก็ได้ พอถึงสาวมาลีกินเบิดอยู่ หาหกตัว โอ้ โอ้ตกลงไงพี่น้อง เดี๋ยวตัวไข่เพิ่นมีมันบ่ มีคือเก่าพี่น้อง เอาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ไข่พี่น้องวะ อืมแซ่บอยู่ อืม ตำหุ่งเบิดแล้วพี่น้อง อืม อืม โอเค นี่หลังไม้พี่น้อง เขามาเบิดพี่น้องเลย น้ำตาพี่น้อง มาพี่น้องกินองุ่นมาเนี่ย กินองุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยแก้เผ็ด ตัวหลายๆพี่น้อง องุ่นนี่ก็หวานเด้อพี่น้อง อ่าสาวมาลีขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและ คนไทยในต่างประเทศนะคะที่เบิ่งสาวมาลี ชอบคลิปสาวมาลีก็ช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยสาวมาลีสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ